Hello everyone สวัสดีครับท่านผู้ชม สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ เราจะดูเนื้อหาในบทที่ ยี่สิบสาม นะครับ เรื่องของ uh, be have do นะครับ in present and past tenses นะครับ ก็คือจริงๆ มันเป็นบทที่ทำหน้าที่อธิบายกริยาช่วยนะครับ โดยรวมๆนะครับ ที่มันจะอยู่ใน present แล้วก็ past นะครับกริยาช่วยที่เราจะดูก็มีกริยา to be to have แล้วก็ to do นะครับในข้อในข้อ A นะครับกริยา be นะครับ แล้วก็ตามด้วย ing นะครับ มันก็อาจจะแบ่งเป็น สอง อย่างก็คือกริยา be ในแง่ที่เป็นปัจจุบันคือเป็น present ใช่ไหมครับ am is are บวกด้วยกริยาบวก ing นะครับอ่าอย่างเช่นอ่าบทที่ สาม สี่ แล้วก็บทที่ ยี่สิบห้า นะครับ อาจจะตามไปดูเพิ่มเติมได้นะครับความหมายของกริยาพวกนี้มันใช้ในแง่ที่ว่ากำลังเกิดขึ้นใช่ไหมครับ present continuous เช่นนะครับ please be quiet I'm working นะครับ กรุณาเงียบ ฉันกำลังทำงานนะครับ It isn't raining at the moment นะครับ คือในขณะนี้ฝนไม่ตกนะครับ What are you doing this evening นะครับคืนนี้คุณจะทำอะไรนะครับ ไอไอเรื่อง this evening เนี่ยเราใช้กริยา present continuous เนี่ยสำหรับอนาคตก็ก็สามารถใช้ได้แต่เรายังไม่ได้เรียนนะครับ แต่เข้าใจว่าคงจะเรียนในหน้ายี่ในบทที่ ยี่สิบห้า นะครับ แต่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ถัดมา to be นะครับเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นในรูปของ was were คือรูปของอดีตนะครับ แล้วก็บวก ing อันนี้ก็คือ past continuous อยู่ในบทที่ สิบสาม นะครับ แต่เอามารวมยำหรือเปรียบเทียบกันในบทนี้อีกทีนะครับ เช่น I was working when she arrived นะครับ อันนี้ก็คือกำลังทำในอดีตนะครับ ตอนนั้นกำลังทำงานนะครับ when she arrived เมื่อเธอมาถึงนะครับ It wasn't raining so we didn't need an umbrella นะครับ ตอนนั้นฝนไม่ตก พวกเราเลยไม่ต้องการร่มนะครับ What were you doing at three o'clock ตอนสามโมงที่ผ่านมาเนี่ยทำอะไรนะครับ ถัดมากริยา to be ครับก็ใช้อีกแบบหนึ่งก็คือ be ตามด้วย past participle หรือ be ตามด้วยช่อง สาม นะครับ ถ้าเป็น am is are นะครับ ถ้า be เป็นปัจจุบันเนี่ยมันก็จะเป็น passive present partic passive present simple นะครับ เป็น present simple นั่นแหละ แล้วก็เป็น passive ด้วยนะครับ be บวกช่อง สาม เช่น I am never invited to party ฉันไม่เคยถูกถูกเชิญ โอเค โทษทีอ่ามันเป็น passive present simple อ่ะถ้ามีกริยา be นี้นะครับยกตัวอย่างเช่น I am never invited to party ฉันไม่เคยถูกเชิญไปปาร์ตี้นะครับ Butter is made from milk นะครับ เนยทำมาจากนมนะครับ These offices aren't clean every day นะครับสำนักงานเหล่านี้ไม่ถูกทำความสะอาดทุกวันนะครับ แต่ถ้าใช้ในรูปของ was were บวก past participle นะครับหรือบวกช่องสามเนี่ยมันก็คือ past simple ที่เป็น passive นะครับ เช่น the office was cleaned yesterday นะครับสำนักงานถูกทำความสะอาดเมื่อวานนะครับ These houses were built one hundred years ago นะครับ บ้านเหล่านี้ถูกสร้างเมื่อร้อยปีที่แล้วนะครับ How was the window broken uh, broken นะครับ หน้าต่างพังหรือแตกได้อย่างไรนะครับ Where were you born นะครับ คุณเกิดที่ไหน จริงๆ อันนี้ต้องคือคุณถูก คุณถูกคลอดที่ไหนใช่ไหม ข้อ สี่ นะครับ กริยาช่วย have to have นะครับ ก็คือ have has เนี่ยใช้กับ past participle นะครับ อันนี้ก็มันก็คือ present perfect นั่นเองนะครับ present perfect เกิดเกิดสิ่งขึ้นเกิดขึ้นในอดีตแต่ผลมันเกิดยังอยู่ในปัจจุบันนะครับ เช่นนะครับ I have cleaned my room นะครับฉันทำความสะอาดห้องแล้วในอดีต ซึ่งแปลว่าตอนนี้ห้องมันยังสะอาดอยู่นะครับ ถัดมานะครับ Tom has lost his passport นะครับ ทอมทำพาสปอร์ตหายในอดีต ซึ่งแปลว่าตอนนี้เขายังหามันไม่เจอนะครับ Kate hasn't been to Canada นะครับ เคทไม่เคยไปแคนาดาในอดีตจนกระทั่งถึงตอนนี้ ก็คือไม่เคยไปเลยนะครับ ถัดมานะครับ Where have Paul and Emma gone นะครับ พอลและเอมมาออกไปไหนนะครับ ออกไปในอดีตนะ ตอนนี้พวกเขาอยู่ไหนนะครับ ถัดมานะครับ verb to do นะก็คือ do does did บวกด้วย infinitive นะครับ ก็มันมันก็จะใช้ใน present simple negative and question นะครับ ถ้าเป็น do does เนี่ยใช้ present simple negative แล้วก็ question ก็คืออาจจะต้องเติม not เข้ามาด้วยนะครับ แล้ว question ก็มีการย้ายตำแหน่ง do does ไปไว้ข้างหน้า อันนี้ต้องอ่านเพิ่มเติมบทที่ หก ที่ เจ็ด แต่ถ้าใช้ในรูป did นะครับบวก infinitive เนี่ยมันก็จะเป็น past simple negative นะครับ แล้วก็ question เหมือนกัน เดี๋ยวดู does นะครับที่เป็น present simple negative and question ก็คือ I like coffee but I don't like tea นะครับ อันนี้ก็คือใช้ do ตามด้วย not แล้วก็ like นะครับ ฉันชอบกาแฟแต่ฉันไม่ชอบอน้ำชานะครับ Chris doesn't go out every uh, very often คริสไม่ค่อยออกไปข้างนอกบ่อยนักนะครับ What does you usually, uh, you usually do at weekends นะครับ อะไรที่คุณมักจะทำเป็นประจำนะครับในช่วงวันหยุดนะครับ Does Sam live alone? Sam อาศัยอยู่คนเดียวใช่ไหมนะครับ ถ้าเป็นอดีตนะครับก็เป็น past simple นะครับ I didn't watch T V yesterday. ฉันไม่ได้ดูโทรทัศน์เมื่อวานนี้นะครับ How did it didn't rain last week? อาทิตย์แล้วฝนไม่ตกนะครับ What time did Paula and Emma go out?
พอล่ากับเอมม่าเนี่ยออกไปตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ ครับก็สำหรับบทต่อไปก็คงจะเอาเรื่องพวกนี้มาถามนะครับ เป็นการฝึก อะไรล่ะ ฝึกแยกฝึก เป็นการถามรวมๆให้ฝึก เลือกแยก tense แยกอะไรนะครับ ครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ Thank you, goodbye.